ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ตั๊กแตน ชลดา ควงหนุ่มคนใหม่ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีครับสำหรับนักร้องนักแสดงสาวชื่อดังอย่างตั๊กแตน ชลดา เพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี และมีผลงานออกมาให้ติดตามกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นผลงานด้านการแสดงละคร ภาพยนตร์ รวมถึงผลงานเพลงใหม่ๆ ก็ตาม ซึ่งต้องบอกเลยว่า แม้จะเปลี่ยนสไตล์มาเป็นเซ็กซี่แล้ว แต่แฟนๆ ก็ยังคงให้การสนับสนุนเช่นเคย ล่าสุดทำเอาแฟนๆ ฮือฮา หลังจากตั๊กแตนออกมาโพสต์ภาพหวานกับหนุ่มปริศนา ซึ่งมีช็อตวิ่งจับมือและขี่หลังฝ่ายชายด้วย งานนี้ทำแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ถามสนั่นเลยว่า หนุ่มคนนี้เป็นใคร และใช่แฟนใหม่หรือเปล่า บางคนคอมเมนต์ชมว่าหล่อกว่าคนเก่าซะอีก เอาเป็นว่าแฟนๆ จะว่ายังไงบ้าง ไปอ่านกันเลยดีกว่าครับทำเอาชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าหล่อกว่าแฟนคนเก่าประมาณล้านเท่า พี่แตน พี่โบน่ารักมาก หน้าเหมือนกันเลย น่ารักจัง ขอให้รักกันเคียงคู่กันตลอดไปนะครับ งานนี้แฟนๆ เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยครับ ซึ่งหลายคนก็จับตาว่าเป็นแฟนคนใหม่ของตั๊กแตนหรือเปล่า เอาเป็นว่าตรงนี้ต้องรอให้ตั๊กแตนออกมาตอบด้วยตัวเองแล้วครับ ว่าหนุ่มคนนี้จะเป็นหนุ่มคนพิเศษของเธอจริงหรือเปล่า เพราะหลังจากที่หย่ากับอดีตสามี ตั๊กแตนครองตัวเป็นโสดมานานหลายปีแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยอมสละโสดแล้วจริงหรือเปล่า ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนชื่นชอบมากครับ เพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี และมีผลงานปังๆ ออกมาให้ติดตามกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง หรือผลงานการแสดงก็ตาม นอกจากนี้ยังเป็นไอดอลของใครหลายคนด้วย นอกจากทำงานในวงการบันเทิง นอกจอยังได้ขายน้ำปลาร้าและอาหารเสริมที่คิดค้นขึ้นมาเองด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเสียงตอบรับจากลูกค้าดีมากเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ